อ่ะ
อ่ะไปต่อหลังฮะ
รู้แล้ว
ไม่ตอนนี้เละแล้วนะ
รู้แล้วฮะ
เละแล้วพี่
เละแล้วเหรอ เอากลับก่อน อันนี้นิดเดียว อันนี้นิดเดียว
เดียวฮะเอาละ
เพราะว่ามันจะเรียงรถมาเลย
โอ้ยวิเคราะห์
มันสลับอย่างนี้ก็มี
นี่
ข้ามนี่
นี่
จะพูดอีกที
นี่
ไปเชิญข้างหลังครับพี่
อะไรวะ
เละแล้ว
เละเหรอ
เออ
ไปพอแล้วแล้วพอแล้ว
พี่วันต้องเอากลับจากเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้เหลือดอกเดียว
ทุกคนลุ้นอะไรอ่ะ
จำไม่ได้แล้วนะ เมื่อกี้มันเหลือดอกเดียวยังไง
อันนี้เหมือนเดิมแล้ว
เหมือนเดิมแล้ว
อันนี้เหมือนเดิมแล้ว
เอาแล้ว
เบนซ์ฟอร์มาร์คอร์ด
อะไรนะ
เบนซ์ฟอร์มาร์คอร์ด
อะไรวะ
อะไรวะ
อ๋อ
เบนซ์
เบนซ์ฟอร์มาร์คอร์ด
ฟอร์ มุมันเต้น